ซาลาเปาหมั่นโถว เท่าไหร่ไม่บอกราคานะจ๊ะ โอ้ ราคาอยู่เทิงนี้ เทิงสีเหลือง สีขาว สีน้ำตาล สีม่วง สีเขียว มีหมด อันนี้อะไรอ่ะ ห้าจุดหนึ่งสอง ไอ้แป้งทอด สักอย่าง อันนี้เก้าจุดแปด ก็แปดจุดเก้าแปด ข้าวหมากบ่ ข้าวหมัก เส้น หกจุดสองหนึ่ง หกจุดสองหนึ่ง หกจุดศูนย์หนึ่ง ซื้อไปห่อเอง เกี๊ยว แผ่นเกี๊ยว แผ่นเกี๊ยวสด อันนี้พวกเต้าหู้ต่างต่าง อันนี้ก็ เขาเอิ้นว่าเต้าหู้ทอด เต้าหู้ทอด เต้าหู้ไม่ทอด มีหมด